ผ้าไหมลายโคมไฟสีเหลืองทองค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอนะคะคุณลูกค้าเนาะทอดีทอพรีเมียมค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมครับ
ราคาผืนละ 1,000 บาทราคาผืนละ 1,000 บาทคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งจ้าสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะจ๊ะคุณพี่คะขอบพระคุณนะวันนี้นะคะขอบพระคุณคุณพี่บุญช่วยนะคะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดตากขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเนาะผ้าไหมค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง
จ้า ครับผม จ้า ครับ
สีตะกอลายโคมไฟจ้ะสวยไหม นะคะผืนนี้สวยมากๆคุณลูกค้าค่ะขนาดหน้าผ้า 100 คูณ
จ้า
180 เซนติเมตรนะคะคุณลูกค้าเนาะสั่งซื้อสินค้านะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 หรือว่าใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยค่ะผืนนี้สีเหลืองทองผืนนี้สีเหลืองทองสวยไหมคะถ้าชื่นชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยค่ะผืนนี้สีเหลืองทองจ้านี่เลยค่ะ เอาไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงได้ตัดกางเกงก็ได้นะคะคุณลูกค้าค่ะสวยไหมคะ นี่เลยค่ะสีเหลืองทองจ้า ชอบไหม รับผืนนี้นะคะคุณลูกค้าขาแจ้งทางร้านได้เลยบอกว่านะคะรับผ้าไหมลายโคมไฟสีเหลืองทอง1ผืนจ้า 1,000 บาทเท่านั้นราคาสุดพิเศษเพียง 1,000 บาทค่ะจากปกติ 1,490 บาทคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้เลยนะคะคุณลูกค้านะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยเข้าดูเข้าชมรีวิวเพิ่มเติมก่อนได้นะคะมีให้ดูให้ชมมากกว่า 6,400 รีวิวคุณลูกค้าขามีให้ดูให้ชมเพิ่มเติมมากกว่า 6,400 รีวิวนะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะคุณลูกค้าเนาะและที่สำคัญลายโคมไฟมีอีกหลากหลายสีลายโคมไฟมีอีกหลากหลายสีมากๆคุณลูกค้าคะมีทั้ง9เฉดสีนะเมื่อสักครู่เป็นสีเหลืองนะคะที่คุณพี่บุญช่วยสั่งซื้อเนาะคุณพี่บุญช่วยนะคะขอบพระคุณคุณพี่บุญช่วยมากๆเลยนะจ๊ะหรือว่านี่เลยค่ะคุณลูกค้าชอบสีน้ำตาล เฉดสีน้ำตาลคลาสสิก เฉดสีน้ำตาลคลาสสิกสวยพรีเมียมสุดๆคุณลูกค้าขาให้เห็นเต็มผืนแบบนี้เลยให้เห็นเต็มหน้าจอแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำตาลจะเป็นแบบว่าสีน้ำตาลธรรมชาติสีน้ำตาลเปลือกไม้คุณลูกค้าขาสวยไหมคะเนาะก็อีกหนึ่งแบบเลยนะอีกหนึ่งเฉดเลยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบแบบว่าเรียบๆนะคะใส่สบายๆสีไม่ฉูดฉาดมากสีไม่ฉูดฉาดมากคุณลูกค้าขามีความกลมกลืนของด้วยสีเห็นไหมคะมีความสวยละมุนสุดๆมีความสวยละมุนสุดๆคุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามาได้เลยผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าขาผ้าไหมลายโคมไฟสีน้ำตาลเปลือกไม้ผ้าไหมลายโคมไฟสีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะคุณลูกค้าขารับผืนนี้แจ้งเข้ามาได้เลยเนาะราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาจาก 1,490 บาทเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอเนื้อนุ่มผิวใส่สบายคุณลูกค้าขาอัดผ้ากาวเข้าไปนี่คือแบบใส่ง่ายใส่สบายมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะรับเป็นสีฟ้าเข้ม สีฟ้าเข้มหรือว่าสีน้ำทะเลนั่นเองคุณลูกค้าขาสีฟ้าน้ำทะเลก็สวย สีฟ้าน้ำทะเลก็สวยคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะให้ดูให้ชมเต็มผืนแบบนี้ก่อน ให้ดูให้ชมเต็มผืนแบบนี้ก่อนนะคะ พี่ๆค่ะสีฟ้าสีฟ้าน้ำทะเลค่ะนี่เลยค่ะ สวมใส่นะคะเป็นผ้าถุงผ้าไทย สวมใส่เป็นผ้าถุงใส่กระโปรง หรือว่าจะไปตัดกางเกงก็ได้นะคะ คุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้า100คูณ180เซนติเมตรขนาดหน้าผ้า100คูณ180เซนติเมตรสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้ค่ะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งตัดหรอถ้าเป็นงานสั่งตัดตอนนี้คิวตัดรอประมาณ3สัปดาห์ถ้าคุณลูกค้ารอได้คุณลูกค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะตัดผ้าถุงตัดกระโปรงหางปลาราคา 1,600 บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,000 บาทแล้วอีก600 บาทเก็บเงินไปทางหน้าบ้านก็ได้นะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าสะดวกรอนะคะหรือว่าคุณลูกค้ามีข้อมูลของตัวเองอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นรอบเอวสะโพกหรือว่าความยาวคุณลูกค้าขาความยาวของผ้าถุงความยาวของกระโปรงคุณลูกค้าใส่เท่าไหร่คุณลูกค้าก็แจ้งทางร้านเรามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะแบบผ้าถุงคุณลูกค้าก็เข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังเพิ่มเติมก่อนได้นะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าทางร้านก็มีให้ดูให้ชมเยอะแยะมากมายนะคะคุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมเพิ่มเติมก่อนนะหรือว่าจะชอบสีชมพูจะไปใส่กับเสื้อเฉดสีชมพูเนาะมีเสื้อสีชมพูเยอะอ่ะเอารับผืนนี้ไปเลยรับผืนนี้ไปใส่เลยคุณลูกค้าคะแล้วใส่ได้กับสีชมพูหลากหลายเฉดมากๆแล้วใส่กับสีชมพูได้หลากหลายเฉดมากๆคุณลูกค้าค่ะผืนนี้เลยค่ะ ทรงตัดได้เลยบอกว่าอัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพออัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพอนะคะคุณลูกค้าขาไม่ต้องซับในไม่ต้องอัดผ้ากาวหนาคุณลูกค้าขาใส่เลยค่ะใส่สวยใส่ง่ายใส่สบายใส่สวยใส่ง่ายใส่สบายค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะผืนนี้ราคาสุดพิเศษราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาจากปกติ 1,490 บาทเนาะแล้วก็ผ้าไหมนะคะที่ราคา 1,000 บาทของร้านแม่มะลิผ้าไทยจะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอนะคะคุณลูกค้านะไม่ใช่ผ้าไหมแท้นะถ้าผ้าไหมแท้นะคะผ้าไหมเลี้ยงจะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,990 บาทเป็นผ้าไหมมัดหมี่เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือแท้2ตะกอนะคะคุณลูกค้าคะรุ่นนี้นะคะแล้วก็อีกหลากหลายลายที่เป็นลายเกสรลายดอกแก้วนะคะจะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอทั้งหมดนะคะคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่อ๋อโอเคก็แบบว่าใส่ได้พอได้แบบว่าสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าขาตัดออกมาแล้วสวยด้วยนะนี่ไงมีผลงานการตัดด้วยนะคะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะตัดออกมาได้สวยพรีเมียมแล้วก็พี่ๆหลายๆท่านนะคะที่สั่งตัดกันเข้ามาคือเยอะแยะมากมายเลยคุณลูกค้าขาใส่ได้เลยสวยนะคะคุณลูกค้าขาใส่สวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยคือแบบว่าใส่ออกงานได้เลยงานแต่งงานบวชนะคะงานขึ้นบ้านใหม่งานบุญนะคะคุณลูกค้าขาเทศกาลนะคะทุกเทศกาลคือเราใส่ได้เลยเนาะอันนี้ถ้าใส่กับเสื้อสีแดงนี่คือแจ่มมาก <laughs> อันนี้คือถ้าใส่กับเสื้อสีแดงคือแจ่มมากๆคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะตัดผ้าถุงเนาะ ตัดผ้าถุงตัดกระโปรงนะคะตัดเป็นกระโปรงแล้วก็ผ่าหลังก็ได้นะ แต่เป็นกระโปรงทรงเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ กระโปรงนะคะที่เก็บทรงอะเนาะกระโปรงทรงแคบอันนี้ตีลงแคบใช่ไหมแล้วก็ผ่าหลังคุณลูกค้าค่ะตัดได้เลยค่ะสวยด้วยนะคะ แบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะมีคุณลูกค้าท่านหนึ่งอ่ะส่งแบบมาให้อ่ะสวยๆนะคะขอบพระคุณนะพี่นะนุ่มๆก็จะทำแบบนั้นแหละค่ะมันจะมีกระโปรงทรงหนึ่งอ่ะทรงนั้นน่าสวยมากเลยเนาะกระโปรงทรงนั้นสวยมากๆคุณลูกค้าค่ะแล้วก็ผ่าหลังนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าค่ะผืนนี้สีแดงผืนนี้สีแดงเนาะรับสีแดงนะคะคุณลูกค้าขา 1,000 บาทจ้า หรือว่าจะชื่นชอบเป็นสีส้มดีคะ เอาสีส้มสดๆไหม สีส้มสดๆสีส้มสวยสีส้มสดใสคุณลูกค้าค่ะสีส้มสวยสีส้มชาไทยค่ะสีส้มชาไทยสวยๆจ้านี่เลยค่ะรับสีส้มก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะราคาผืนละ 1,000 บาทราคาผืนละ 1,000 บาทจ้านี่เลยค่ะสีส้มผ้าไหมลายโคมไฟสีส้มสวยๆจ้ะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้เลยนะคะคุณลูกค้านะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ0890416008 หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะไปแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะนี่เลยจ้ะสวยพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ สีม่วงก็สวยถ้าคุณลูกค้ามีเสื้อเฉดสีม่วงหรือว่าเป็นคนที่ชอบสีม่วงนะคุณลูกค้าขามีความโดดเด่นมีความมั่นใจนะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะแนะนำเป็นสีม่วงอีกหนึ่งเฉดสีขายดีอีกหนึ่งเฉดสีขายดีคุณลูกค้าขาผืนนี้สีม่วงผืนนี้สีม่วงค่ะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวจัดส่งให้สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวจัดส่งให้นะคะคุณลูกค้าขาจัดส่งนะคะนี่เลยค่ะต่างจังหวัดนะคะก็ใช้ระยะเวลาประมาณ2วันนะคะคุณลูกค้านะอย่างเช่นวันนี้วันพุธใช่ไหมถึงคุณลูกค้าก็ประมาณวันศุกร์ก็ถึงแล้วนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะถ้าเข้ามาโทรเข้ามาดูสีผ้าตรงไหนหรอดูบริเวณหัวซิ่นตรงนี้ดูบริเวณหัวซิ่นตรงนี้นะคะคุณลูกค้านะผืนนี้สีม่วงนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะชื่นชอบผืนไหนรับผืนไหนก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะราคาสุดพิเศษเพียง 1,000 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มช่วงนี้มีของขวัญของฝากเป็นผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักคูณนุ่มๆแถมให้1ผืนด้วยนะคะคุณลูกค้าเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบสีเขียวสีเขียวเหนียวซับสีเขียวเหนียวซับนี่เลยค่ะจะเป็นสีเขียวเข้มๆจะเป็นสีเขียวเข้มๆนะคะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะสีเขียวเข้มๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะชื่นชอบสนใจนำไปใส่กับเสื้อเฉดสีเขียวคุณลูกค้าขาใส่ได้เลยเห็นไหมคะหรือว่าจะมีเสื้อสีแดงเหมือนที่นุ่มใส่คือใส่ได้ทุกผืนเลยเนี่ยที่นุ่มเทียบให้ดู <laughs> นุ่มใส่ให้ดูแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าจะได้แบบโอ้ฉันมีเสื้อสีแดงอยู่แสดงว่าสีแดงนี่ใส่ได้กับทุกเฉดสีเลยเพียงแค่ว่าเราอยากได้สีไหนนะคะณตอนนี้แค่นั้นเองคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าตรงหัวซิ่นตรงเนี้ยเราก็ไม่ได้มีไว้เหลือเยอะหรอกใช่ไหมล่ะมันก็เป็นหัวซิ่นเฉยๆนะคะที่ว่าให้เป็นการเรียกสีว่าเป็นสีเขียวแล้วว่าตรงแบบตรงดอกสีตรงที่เป็นลายโคมไฟตรงนี้ก็เป็นสีเขียวแค่นั้นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะ สวยมากเลยเห็นไหม ยิ่งไปใส่กับเสื้อสีขาวก็คือสุดคลาสสิกมากๆนะคะ เพราะว่าผ้าไหมรุ่นนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่า สีสวย สีสวยลายชัด สีสวยลายชัดชัดเจนมากๆ คุณลูกค้าขาลายโคมไฟค่ะ ผ้าไหมลายโคมไฟค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขาสีนี้เลยจ้าสวยไหม สวยมากเลยคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้ารับเซตนี้คุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เลย คุณลูกค้ารับเซตนี้คุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เซตนี้คุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาทค่ะ สีน้ำเงินค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีน้ำเงินจ้านี่เลยค่ะ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจ รับผืนไหนแจ้งเข้ามาได้เลย มีให้เลือกให้ช็อปถึง 9 เฉดสีกันเลยทีเดียวคุณลูกค้าค่ะเยอะมากๆเลยนะ เยอะมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะอยากให้คุณลูกค้าเนาะแบบว่า อยากให้ได้ใส่เยอะๆอยากให้ได้เลือกหลายๆสีนะคะ นี่คือความตั้งใจนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยค่ะ แบบว่ามีผ้าสวยๆแต่ก็ อยากให้ได้เลือกนะคะ คุณลูกค้าค่ะไม่ใช่มีแค่สีสองสีเนาะของร้านเราจัดหนักจัดเต็มค่ะ แต่ละลายที่เรามีสีให้เลือกมากกว่า 3 4 5 ไปเลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่บุญช่วยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดตากเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวช่วงต่อไป จะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยนะคะ พี่ๆนะ